สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เห็นมาแบบนี้ก็แน่นอนค่ะ อัปเดตคิวงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะคะ ที่เหลืออยู่เนาะแม่แม่ FC แฟนคลับของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรขอมานะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ คิวงานที่เหลืออยู่นะคะ วันนี้แม่แม่ FC แฟนคลับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะคะ ไปให้กำลังใจได้นะคะที่ร้านนาวาติดลมรังสิตนะคะตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ 23 เมษายน 2567 นะคะ วัดกระโดงทอง ตำบลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันที่ 24 เมษายนนะคะ วัดไซใต้ ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ 25 เมษายน วัดสุประดิษฐารามนะคะ สุประดิษฐาราม อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ 27 เมษายน วัดเสวตศิลารามนะคะ วัดเสวตศิลาราม 27 เมษายนนะคะ ที่วัดเสวตศิลารามนะคะ ตำบลปลายกลัด อำเภอบางซ้าย จังหวัดอยุธยาค่ะ วันที่ 28 เมษายน โรงเรียนวัดเกต ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่ 29 เมษายน วัดบางปราบ ตำบลย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันที่ 30 เมษายน วัดธรรมมงคล ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และนี่ก็เป็นคิวงานของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรที่เหลืออยู่นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ก็รอติดตามอัปเดตรายวันด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอัปเดตคิวงานที่เหลืออยู่ของเดือนเมษายนค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์คิวงานและภาพสวยๆ จากเพจแบงค์ศรรามไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับของลิเกคณะศรรามนะคะ สามารถไปกดติดตามเพจของน้องแบงค์ศรรามได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมความเคลื่อนไหวของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรค่ะ